สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ
ครับ
โอ้ อาจารย์ชายไปไหนนี่
ไม่ใช่สงสัยไปหว่านปุ๋ยบ้าง
โอ้ ป๋าได้มาแซะแท็กให้เลย
ครับเขา
โอ้ โอ้ แซะกี่ชั่วโมงแล้วครับนี่
โอ้แต่เช้าเนี่ย ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยครับเหมือนเดิม
<laughs> โอ้
สาหัสสากัน
ปุ้งกีด้วยไหมครับนี่
ฮะ
แซะปุ้งกีด้วยไหมครับนี่
น่าจะยังอ่ะยังงานยังไม่เสร็จต้องไปเดินตบที่โคลนอีก
โอ้ดิ
อันนี้จะเดินไปมันร่วงถนนต้องมาล้างถนนก็อีกไปแกะออกก่อน
อ๋อ
ก็เดินไปเก็บ
โอ้
ข้างทางอ่ะ
คนขับไม่ได้แซะ
ได้
<laughs> คนแซะไม่ได้ขับ
มีคนขับอย่างเดียวครับ
<laughs>
ขับอย่างเดียว
โอ้ โอ้
แต่เขาไม่ว่า
<laughs> หยอกหยอกเฉยๆ
เขาติดธุระ
<laughs> โอ้ชาติเจริญทรัพย์ก็วิ่งทางนี้ด้วย อีกกี่วันครับนี่ป๋า
ว่าเสร็จวันนี้แหละแต่มัน เหลือไอ้นี่แหละต้องมาแกะไอ้นี่แหละก่อนจะเดินตามถนนเขาเนี่ย
อ๋อต้องเดินอ้อมไปขึ้นเทรลเลอร์อยู่ไหนครับนี่
อู้น่ะ
โอ้
เดินเก็บข้างทางไปถึงอ่ะ
ไม่เหยียบเหมือนเดิมป่ะป๋า
ไม่ได้เดินเดินนู้นเขาขี่
อ๋อ
อันนี้เสร็จแล้ว ไอ้คันนั้นเดินเก็บแล้วเสร็จแล้ว
โอ้ เสร็จงานนี้ตูดร้ายครับคันนี้นี่ <laughs> โอ้เหลือข้างนี้อีกบ่
โอ้ยเบิด
<laughs> มืดมือครับนี่
มือกี่แล้วโอ้ยขี้ดินเหนียว
คือเบาหนามาฉีดอะไรกับป๋า
ฉีดไม่ออกหรอก
โอ้ ครับ
แรงดันสูงยังไม่ออกเลยนะแบบนี้
โอ้
แรงดันแรงทุกใจแรงดันแกะ
<laughs> โอ้สู้แรงมือไม่ได้ครับนี่
สู้แรงแกะไม่ได้เนี่ย
ครับตั้งแต่เช้าครับตอนนี้เที่ยงแล้วครับ ยังไม่เสร็จเลยครับหนึ่งข้าง
ยังไม่เสร็จ
<laughs> เลิกงานพอดีครับสองข้างนี้
ไปเรื่อยๆมันแกะที่โคลนนี่แหละ
<laughs> มาแล้วครับเจ้า320โอ้ สู้ๆครับป๋า
ก็ต้องสู้ครับ
<laughs> อีกเยอะ
มันแกะ เจอโคลนก็
อันนี้นี่แกเอาไหมนี่ป๋า
นะ
นี่
ออกครับต้องออกหมด
โอ้ เอาแบบเงาแวบเลยนะ
ออกจนเหลือแต่เหล็กอ่ะมันเดินไปมันร่วง
<laughs> โอ้
ไม่แน่ดู ไอ้หัวหน้าเจือมันมาก่อนคำนวณว่า แต่จะเดินไปเลย
มันปั่นไม่หลุดบ่
ไม่หลุด
โอ้
ถ้ามันแห้งนะ อันนี้มันยังเหนียวอยู่
จอด
ถ้ามันแห้งไม่หลุด
<laughs> ทิ้งไว้นี่ก่อนสัก 4-5 วัน
ต้อง งานเขาก็
<laughs> ไปไหนต่อครับป๋า
น่าจะได้ยินว่าสายหนึ่งใต้
ไปหนึ่งใต้
ว่าอย่างนั้น
เสร็จสมบูรณ์ครับนี่ นี่ครับตูดลาย นี่ครับ ธรรมดาครับรถใช้งาน เสร็จเรียบร้อยครับ โอ้ เจ้าแคท320 DGC นี่ครับ เรียบร้อยครับ สิ้นสุดครับ โอ้ งานใหญ่เลย คันฟันปีศาจนี่แท้ไหมป๋า
ไหนแพะเหมือนกัน
โอ้ ไม่ทั้งวันอีกบ่นะ <laughs> คันนี้ยังไม่เสร็จเลย โอ้ ไม่มีวิธีอื่นบ่ป๋า
จะลงไปลุยน้ำ
ลงลุยหน้าก็ไม่ติดขี้ตมขึ้นมาเหมือนเดิม
ติดแต่ไม่หลุด
โอ้
แต่มันต้องติด ได้แล้วครับมุมเดียวครับ
<laughs> ต่อไปไปฝั่งนู้นต่อ โอ้
มุมเดียวครับยางเนี่ย
โอ้เรือใบแท็ก
เรือรอยเล็บเนี่ย
<laughs> ของดีเลยอันนี้
นี่รอยเล็บเนี่ยทำยังไงเนี่ยรอยเล็บเนี่ย
โอ้
ไอ้นี่มันไม่สำคัญ
ใช่
สำคัญไอ้รอยเล็บ
เราเดินหมุนเล่นบนนี้ไม่ได้ป่ะป๋า
แต่ของเขาหมดเลย เรื่องใหญ่นะครับ
<laughs> จากนั่งแซนี่ได้เป็นมาเทปูนให้ใหม่
มันเหลือน้อยๆ น่าจะหมด
โอ้ เนี่ยครับ โอ้ ต้องพลัง40ไหมเนี่ยป๋า
โอ้ยไม่ไหว นอนแค่นั้น
<laughs> อันนั้นไม่ไหวเลยใช่ไหมป๋า
เดินไปเดินมาตรงไหนก็มีแต่ดินเดียว
โอ้ <laughs>
ไม่มีดินทรายเลย
อันนี้นี่เขาไว้ทำอะไรครับนี่
นะ
นี่
นี่ เอาไว้เก็บงาน ถ้าไม่เก็บงานก็โยนข้ามไป
โอ้
ง่าย แค่นั้น
โอ้ โอ้ FC ท่านไหนบ้างมาช่วยป๋าหน่อยเด้อนี่
โอ้ยมาเลยครับ กำลังหาอยู่เรียงอยู่ก๋วยเตี๋ยวควัน
<laughs> ต้องวัยรุ่นกัมพูชา
ใช่
วัยรุ่นกัมพูชาต้องมาช่วยป๋าแซะแท็กนี่
โอ้โห ดู
<laughs> แบบโอ้
โอ้ครับ
จนกว่าจะออก
โอ้โหครับ
โอ้ โอ้ โอ้
มาแล้วครับโอ้เป็นรอยมันจากไหนเนี่ย
<laughs> มาทั้งสนิมเลย
น่าจะจากโคกหนองนา
<laughs> โอ้ เนี่ยข้อเสียเทรลเลอร์เข้ามาไม่ได้ <laughs> กลับไปบริษัทนี้ต้องล้างอีกไหมครับป๋า
นะ
นี่แท็กอะไรนี่ หมดนี่
ไม่
ลุยต่อเลย
ไปถึงก็ไม่มีเวลาแล้ว
อ๋อ
ไปไผไปมั่น
โอ้
มันต้อง ถ้ามันแดดจัดแห้งนี่มัน ไม่ยากนะ เคาะบาดเจ็บไปเลยนะ
โอ้
มันแน่น
ยังไม่อยากออก <laughs> ไม่มีขยับ
ตึ๊บเลยเหมือนดินเหนียว เหมือนจริงๆเลย เหมือนไม่เพี้ยนเลย
โอ้แกะออกมานี่ใหม่เลย <laughs>
ถ้ามันแห้งๆนี่
ไม่ค่ะ
มันหลุดเองมันเลยนี่
ใช่
แข็ง
คอออกเป็นแผ่นเป็นแผ่นเลย
อันนี้มันบ่แห้ง มันคือเปียกๆอยู่นี่
แต่โดนมาตกเลยฝนมาตกตอนเก็บงาน
ใช่ เทวดาเนาะคุยกันบ่รู้เรื่อง
<laughs> ไม่รู้เขาจะรีบไปไหนนะ <laughs> มาตก2 วันสุดท้ายครับเนี่ยฝน
ตกไม่คือน่ะตกพอ
<laughs> ตกกระยานได้เปียก
ตกพอแต่ดินเหนียวเนี่ยเหนียวเนี่ย มันเหนียวพอดีอย่างนี้นะ
<laughs> ต้องตกแบบล้างแท็กไปเลยแบบท่วมๆ
ตกแบบโอ้ น้ำท่วมสระไปงี้โอเคอยู่
<laughs> โอ้ โอ้ ไม่ขยับเลย
เหนียวเหมือนดินเหนียว
<laughs> ไม่เหมือนดินทรายเลยเนาะป่า
ไม่เหมือนดู มาเป็นก้อนเป็นก้อนเหมือนดินเหนียว อ้าวครับ อุบัติเหตุเกิดขึ้นครับ
<laughs> เรียบร้อยครับโอ้ดีนะไม่หลุดใส่ขาดิป๋า
โอ้ยเล็บหน่อยเนาะ พิรุธแล้วครับ ด้ามค้อนโอ้โหหมดอายุ
โอ้ต้องเบิกบริษัทแล้วนี่
ด้ามค้อนหมดอายุ
ไม่จบงานเลยครับคอนนี่
ค้อนไปแล้วครับ บายบาย
<laughs> ไม่ร่วมด้วยช่วยกันนี่
บายบาย
โอ้เห็นแล้วเหนื่อย เห็นแล้วเหนื่อยแทนเลย
ต้องมีมีดตรงนี้ ค้อน
ครับสวยสดงดงามครับรถใหม่ครับ ไป
โอ้ยอย่างมาครับ
<laughs> โอ้ฝั่งนี้อีก
อ้าว ทำไมอ่ะ
เอาเป็นอะไรครับเนี่ย
โอ้โกยอีกโอ้ยครับ มันกำลังพอดีเลยนี่กำลังเหนียว
<laughs> เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
ดินเหนียว ไปแล้วครับ
เหลืออีกคันหนึ่งครับป๋าสู้ๆครับ <laughs> สำหรับคลิปนี้
สงสัยอ่ะ งานนี้
ก็จบเพียงเท่านี้ครับ
ยังไม่คืบหน้าเลย